เอเลี่ยนควรมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร จำเป็นจะต้องมีเนื้อหนังและโครงสร้างร่างกายคล้ายคลึงกับมนุษย์หรือไม่ คำถามนี้เป็นข้อสงสัยของใครหลายคน เวลาที่ได้เห็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวในภาพยนตร์ หรือได้เห็นข่าวการค้นพบซากร่างที่อ้างว่าเป็นเอเลี่ยนเมื่อไม่นานมานี้ บรรดานักชีวดาราศาสตร์ได้สันนิษฐานกันมานานแล้วว่าหากสิ่งมีชีวิตต่างดาวมีอยู่จริง พวกเขาอาจถือกำเนิดขึ้นมาด้วยธาตุองค์ประกอบ ซึ่งแตกต่างจากมนุษย์อย่างสิ้นเชิงก็เป็นได้ โดยเซลล์ของสิ่งมีชีวิตต่างดาวอาจไม่ได้มีธาตุคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลักเหมือนกับสัตว์โลกโดยทั่วไป ทั้งอาจถูกสร้างขึ้นมาจากสารประกอบอนินทรีย์ อย่างเช่นสารประกอบซิลิคอนด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องยากที่นักชีวดาราศาสตร์จะจินตนาการถึงสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้เกิดจากโมเลกุลสารอินทรีย์ ซึ่งมักจะประกอบด้วยคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และกำมะถัน ล่าสุดทีมนักวิจัยสาขาชีววิทยาวิวัฒนาการจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซิน วิทยาเขตแมดิสันของสหรัฐ ได้ตีพิมพ์ผลการศึกษาว่าด้วยประเด็นดังกล่าว ในวารสารสมาคมเคมีอเมริกัน